สวัสดีครับผม PERSEOOD นะวันนี้ก็อยู่กับ Anime Spotlight นะครับผมนะในเรื่องของผ่าพิภพไททัน Final Season นะหรือว่าไททันภาค4เนี่ยแล้วแต่มึงจะเรียกนะ หลังจากที่ผมทำคลิปรีวิว ซีซั่น4นะตอนที่1ถึง10ไปก่อนหน้านะคือ ในคลิปก่อนหน้านั่นแหละนะผมได้บอกไปในคลิปนั้นว่าถ้าอนิเมะมันฉายเสร็จ มันฉายครบ16ตอนเมื่อไหร่อ่ะผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกหนึ่งครั้งก็คือคลิปนี้นั่นแหละ นะคลิปนี้ก็คือมันฉายครบ16ตอนแล้วไงผมก็เลย มารีวิวกันต่อ นะคือ ด้วยครึ่งหลังเนี่ยมันก็จะต่อจากตอนนั้นเลยที่กลับมาจากมาเลยใช่ไหมเอเลนมันก็โดนขังปึ๊บ โดนขัง แล้วก็นะอย่างที่รู้ๆกันเอเลนก็โดนขังไปแล้วกูจะยอมอยู่เหรอกูอะ freedom freedom <laughs> ใช่ไหมเอเลนมัน freedom ไงกูเป็นอิสระก็เลยแหกคุกแล้วออกมาอย่างที่รู้ๆกันเลยแล้วไปโชว์ใส่เสื้อแบบเท่ๆแล้วก็มัดแบบ บอดี้สแลมอ่ะจากพีเสดือสู่เขาเรียกว่าไงนะ เบื่อแล้วจีหอยอยากออกไปแต่ขอบฟ้าประมาณนั้นตูนเสดิร์ดเยเกอร์ <laughs> ว่าไปนั่นแหละ นั่นแหละ เอเลนก็เลยตัดสินใจที่จะไปทำภารกิจด้วยตัวเองนะตาม แนวทางของตัวเองอ่ะเพราะว่าเอ้ยไม่เอาว่ะ spoil ไม่เอาเยอะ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 เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะเอาเป็นว่าเอเลนไปตามภารกิจตามแนวทางของตัวเองแล้วกันเพราะว่า มันมีเหตุผลส่วนตัวของมันอยู่อะแต่ก็ไม่ spoil แล้วกันนะอันนี้คือ เอาเนื้อเรื่องนั้นแล้วตอนจบของมันใช่ไหมที่มันแปลงร่างแล้วกำลังจะสู้กับไลเนอร์ที่กำลังมาอยู่บนเรือเหาะที่มันจะเป็นฉากที่เอเลนยืนหันหลังแล้วก็มองไปที่เรือเหาะแล้วก็มีคนตัดต่อทำมีมนั่นน่ะลอริโอปารีส <laughs> ผมฮาดีว่ะไอ้นั้นโอเค <laughs> ผมชอบนะมีมนั้นคือตูดแห่งไททัน <laughs> ว่างั้นเนี่ย คือมันฮาดีแต่ว่า ไททันแต่ว่า ตอนฉากนั้นนะผมว่าภาพสวยนะ เพราะว่ามันเป็นฉากที่นี่ไงเป็นฉากที่ไททันวาดอะไททัน 2D แบบวาดเลยมันไม่ใช่ CG อะแล้ววาดนี่ดูดีกว่าอยู่แล้วอะเอาจริงๆไททันวาดก็อยู่เท่นะ แถมลายเส้นเนี่ยใกล้เคียงมังงะแบบสุดๆเลยนะก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะอันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ มันเรียกว่าใกล้เคียงอย่างมังงะลายเส้นต่างๆนะเพลงประกอบก็โอเคดีนะงานภาพก็ดีขึ้นนะสำหรับผมผมว่า ดีขึ้นนะ แต่ว่าช็อตที่ดูแล้วรู้สึกว่าแบบปวดตับจริงๆก็เป็นช็อตที่เอเลนต้องต่อยกับอามินน่ะ คือ มันปวดตับนะจริงๆนะเพื่อน3คนน่ะ มา ทะเลาะกันเองอ่ะมาต่อยกันเองอ่ะคืออามินอ่ะสู้ไปก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเอเลนอ่ะคือเอเลนมันเป็นมวยกว่าไง เอเลนแรงเยอะกว่าเป็นมวยกว่าอีกอย่างอามินก็แปลงร่างสู้กับเอเลนไม่ได้อยู่แล้วถ้าแปลงร่างนี่คือมิกาสะตายหาตรงนั้นเลย แต่มิกาสะก็ร้องไห้เงๆอยู่บอกไอ้คแมนเป็นทาสทีเดียวแต่ก็นะเอเลนก็มีเหตุผลอ่ะ คือฟังดูเหมือนร้ายนะแต่แนะนำว่าให้ดูใน part ที่2นะ part 2นั้นรู้สึกจะฉายใน ฤดูหนาวปีหน้า ลองไปดูนะคือมันจะเฉลยแล้วแหละ ว่าทำไมเอเลนทำแบบนี้ ลองไปดูเอเลนมันมีเหตุผลของมันอยู่นะมันก็ไม่ได้ร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก เชื่อผมค่อยตัดสินว่าเอเลนร้ายหลังจากที่ได้รู้เหตุผลของมันแล้วน่าจะดีกว่านะหลังจากนั้นจะตัดสินว่าเอเลนเป็นยังไงจะมองว่าเอเลนร้ายหรือดียังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะผมไม่อยากเอาความคิดของผมไปยัดเยียดให้คุณผู้ชมได้โอเคแต่ว่าอย่างที่พูดเลยอามินเนี่ย นะลูกรักแม่ป้าผมบอกเลยอามินเนี่ยลูกรักแม่ป้าสุดๆขนาดแบบโดนมิคาสะจับกดยังทำหน้าหล่อคือแบบ โอ้โหคือที่มิคาสะมันจับกดไว้บนโต๊ะอ่ะแล้วก็แบบหน้าหล่อคือหล่อเลยเว้ย จริงๆไม่อย่างนั้นเลยอามินนี่คือลูกรักแม่ป้าเลยคนหนึ่งกันในพีคด้วยพีคฟิงเกอร์อ่ะ <laughs> ใช่เลยอันนี้ก็คนนึงด้วย ลูกรักแม่ป้าเหมือนกันในคนนี้อ่ะ ลูกทำไมจะไม่ลูกรักอะดูสิว่าถ้าสวยแบบจังหวะที่แบบทักทายทีเดียวนี่แบบที่มันขึ้นบันไดกับกาเบียที่มันแบบ โอไฮโยมินนาอะไรแบบเนี้ยสวัสดีทุกคนบือโอ้โหตายเลยผมช็อตนั้น ผมแบบโอ้โห แล้วช็อตที่ พีกอะไปเอาปืนจ่อเอลินอะคือแบบชวนเป็น moment ที่ชวนจิ้นมากอะสำหรับผมนะ คือในหัวผมคิดแล้วแบบ มึงเอากันเลยมึงเย็ดกันเลยอย่างนี้มึงเอากันดี มึงเอากันได้แล้วแต่งงานเอากันได้แล้วโอ้โห เรือมาแรงมาก พูดมาซะยาวเลยไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละนะงั้นก็คงไว้แค่นี้แหละ ก็น่าก็รอชมกันต่อไปนะใน ฤดูหนาวปีหน้านะ2022นะฤดูหนาวปี2022โอเคนะถ้าชอบก็ subscribe และแชร์ผมด้วยนะอยากพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะอยากให้ปรับปรุงอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านนะคือบางทีช่องผมเป็นช่องใหม่ไงคือมันต้องเรียกว่าไงอาศัยประสบการณ์จากการทำอ่ะมันต้องเรียนรู้จากคุณผู้ชมที่เข้ามาวิจารณ์ว่าคุณปรับปรุงอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะผมเนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุดนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆ